นี่คือบ้านติดทะเลที่ครบทั้งดีไซน์ทำเลและก็ราคาดีที่สุดในบางแสนสำหรับบ้านระดับนี้ค่ะ SIRI LUXURY HOME วันนี้อยู่กับเค้กนะคะ จะพามาชมบ้านติดทะเลที่บางแสนค่ะ บอกเลยนะคะว่าหลังเนี้ยหน้าบ้านหันเข้าทะเลตรงๆ แล้วก็รับลมทะเลเย็นทั้งวันค่ะ อีกทั้งนะคะ ตัวบ้านเนี่ยสามารถมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกได้ทุกชั้นของตัวบ้านเลยค่ะ แล้วก็บ้านเนี่ยเดินมาที่ชายหาดเนี่ยไม่ถึง 19 นะคะ หน้าบ้านมีเป็น pool access สามารถเดินลงสระได้เลยค่ะเดี๋ยวเค้กจะพาไปชมด้านในกันนะคะ ว่าน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านนะคะดีไซน์ที่พิถีพิถันและก็วัสดุเนี่ยพรีเมียมมากๆ ตกแต่งครบหมดแล้ว built-in ครัวครบหมดแล้วค่ะหิ้วกระเป๋าใบเดียวพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ รวมกว่า 346 ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้านค่ะ และทุกห้องนะคะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวหมดเลยค่ะ ทำเลสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าติดถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าเข้าบางแสนค่ะรายล้อมไปด้วยร้านอาหารอร่อยเพียบคาเฟ่และก็แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังชลบุรีเนี่ยเพียบเลยค่ะ จะไปบางแสน หรือว่าจะไปตัวเมืองศรีราชาก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าบ้านติดทะเลแบบนี้เป็นหลังที่ราคาดีที่สุดค่ะ บ้านที่พร้อมให้คุณได้สัมผัสกับความพักผ่อนอย่างแท้จริง บ้านติดทะเลที่สวยครบ และคุ้มที่สุดในย่านนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดชมบ้านติดต่อเค้กเบอร์ที่แนบไว้ได้เลยนะคะ SIRI LUXURY HOME ขอบคุณนะคะ